เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต พญาแร้งกตัญญู อันว่า บิดรมารดานั้น ในทางธรรมท่านยกย่องเสมือนหนึ่ง พระพรหมในบ้าน พระอรหันต์ในครัวเรือน กุลบุตรผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นที่ตั้ง เมื่อใครจะปฏิบัติบูชาพรหม หรือปรนนิบัติวัฏฐากพระอรหันต์ ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จึงทำการบูชาพ่อแม่อย่างนอบน้อมอ่อนโยน จริงจังจริงใจ เสมอด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเรือนของตน เนื่องจากการปรนนิบัติบำรุงบิดามารดานั้น มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่มหาศาล เทียบได้กับบูชาพระอรหันต์ทีเดียว น่าเสียดายที่บุตรหลานส่วนหนึ่งในสมัยนี้ มักปล่อยให้อรหันต์ในอาคารบ้านเรือนของตน ต้องเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างเดียวดาย รอคอยน้ำใจจากลูกๆ ประหนึ่งต้นข้าวคอยฝนในฤดูแล้ง บุตรธิดากตัญญูทั้งหลาย จึงควรหันมากราบไหว้ปรนนิบัติบูชาพระอรหันต์ในบ้านกันบ้างอย่างเร่งด่วน ก่อนที่พวกท่านจะลาลับดับสูญจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ ผู้ใดรู้จักบำรุงอุดหนุนพ่อแม่ นอกจากได้ชื่อว่าบุตรหลานกตัญญู เป็นที่ยกย่องสรรเสริญ ของผู้คนในสังคมสิ่งแวดล้อมแล้ว ชีวิตของบุตรธิดาเหล่านั้น จะไม่มีวันประสบกับคำว่าตกต่ำเลย ถึงแม้วงจรชีวิตในบางครั้ง จะทำให้อับเฉาไปบ้าง ก็จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น โดยสามารถฟื้นตัวคืนสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วน่าอัศจรรย์ อันหนึ่ง ถึงแม้ การจะได้ชื่อว่าเป็นคนดีที่สังคมทั้งคนใกล้และคนไกลยกย่อง จำต้องประกอบด้วย คุณสมบัติฝ่ายดีงามหลายประการก็ตาม แต่ในบรรดาคุณสมบัติเหล่านั้นมีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง ซึ่งถูกระบุว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี พูดภาษาบ้านๆก็คือเครื่องหมายยี่ห้อการค้านั่นเอง ดังพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี หมายความว่าคนจะดีควรแก่การคบหาใกล้ชิดสนิทสนมด้วยหรือไม่ ต้องดูกันที่ความกตัญญูเป็นสำคัญ ในทางตรงข้าม ถ้าหากพบเห็นใครเป็นคนเนรคุณไม่รู้จักคุณคน ต่อให้มีเปลือกนอกสุภาพอ่อนโยนน่าคบหาขนาดไหน ก็จงพยายามหลีกลี้หนีไปให้ไกล คบไม่ได้แน่คนชนิดนี้ เพราะขนาดคนที่เคยมีบุญคุณกับเขา เขายังกล้าเนรคุณเอาได้ นับประสาอะไรกับเราซึ่งเป็นคนอื่น ในอดีตกาลนานมาแล้ว แม้แต่นกแร้ง ซึ่งเป็นสัตว์ที่ถูกประณามหยามหมิ่น เหยียดให้เป็นสัตว์ชั้นต่ำมันก็รู้จักคุณคน รู้จักเลี้ยงดูมารดาผู้มีพระคุณของตน ย้อนอดีตสมัยพุทธกาล สมเด็จพระบรมศาสดา ยังเสด็จประกาศพระพุทธศาสนา โปรดเวไนยสัตว์อยู่ในชมพูทวีป คราวหนึ่ง ทรงประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารแห่งเมืองสาวัตถี ได้ตรัสปรารภถึง ภิกษุผู้เลี้ยงดูบำรุงบิดามารดาของตนรูปหนึ่ง ให้เป็นต้นเหตุแห่งพุทธภาษิต กล่าวคือ การสมัยนั้น ได้เกิดเสียงโจษจันขึ้น ในบรรดาสงฆ์สาวกทั้งหลาย ว่ามีภิกษุรูปหนึ่ง กระทำเรื่องอันไม่สมควรแก่สมณะสารูป นั่นคือออกโคจรบิณฑบาต แล้วนำภัตตาหารที่ได้มาในบาตรไปเลี้ยงดูคฤหัสถ์ เมื่อความทราบถึงพระบรมศาสดา ซึ่งทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารพอดี จึงรับสั่ง ให้หาภิกษุรูปนั้นมาเข้าเฝ้า และตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ เธอบิณฑบาตไปเลี้ยงดูคฤหัสถ์เป็นความจริงหรือ ภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่า จริงพระเจ้าข้า แต่ถึงจะยอมรับตามความจริง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสถามอีกว่า ภิกษุ คฤหัสถ์ผู้นั้นเป็นอะไรกับเธอ เป็นบิดากับมารดาของข้าพระองค์เองพระเจ้าข้า เมื่อฟังคำตอบแล้ว จึงตรัสอนุโมทนาแก่ภิกษุรูปนั้นว่า ดีแล้วดีแล้วภิกษุ เพราะการเลี้ยงดูบำรุงมารดาบิดานี้ เป็นหน้าที่ของบัณฑิตทั้งหลายจะพึงกระทำ แม้บัณฑิตทั้งหลายในปางก่อนก็เคยประพฤติกันมาแล้ว จากนั้น พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยกเหตุแห่งความกตัญญูของภิกษุรูปนั้น ตรัสเล่าถึงนิทานในคิชชาดกมาเล่าให้สงฆ์สาวกทั้งหลายได้สดับฟัง เมื่อครั้งอดีตกาลอันนานมาแล้ว ณ เมืองพาราณสี ยังมีพวกนกแร้งหมู่หนึ่ง พากันมาอาศัยอยู่ที่เขาคิชกูฏ อยู่ต่อมาคราวหนึ่งบังเกิดพายุฝนอย่างหนัก บนเขาคิชกูฏนั้น ทำให้บรรดานกแร้งทั้งหลายทนความหนาวอยู่ไม่ได้ พากันโบยบินไปหลบฝนในเมืองพาราณสี โดยอาศัยอยู่ใกล้กำแพงเมืองและประตูเมือง กาลครั้งนั้น ยังมีเศรษฐีในเมืองพาราณสีผู้หนึ่ง บังเกิดความเมตตาเอ็นดูแก่ฝูงนกแร้งเหล่านั้น จึงสั่งบ่าวไพร่ให้ก่อไฟกองใหญ่ขึ้นในที่แห่งหนึ่ง เพื่อให้นกแร้งเหล่านั้นได้ชวนกันมาผิง หาความอบอุ่นให้แก่ร่างกายและปีกขน จะได้พ้นไปจากความเปียกและความหนาว ท่านเศรษฐียังกำชับบ่าวไพร่ ให้คอยดูแลป้องกัน อย่าให้ใครไปทำอันตรายแก่นกแร้งฝูงนั้น อยู่ต่อมา รอกระทั่งพายุฝนสงบลงแล้ว บรรดานกแร้งทั้งหลายก็ชวนกัน บินกลับไปยังรวงรังบนเขาคิชกูฏ แล้วปรึกษาหารือกันว่า เศรษฐีผู้นั้นมีคุณแก่พวกเราเป็นอันมาก ฉะนั้น ควรที่พวกเราจะตอบแทนคุณท่านด้วยสิ่งของอันใดอันหนึ่ง โดยเหตุนี้ถ้าแร้งตัวใด โบยบินไปเห็นผ้าผ่อนหรืออาภรณ์ต่างๆอยู่ในที่แห่งใด ก็จงช่วยกันคาบไปทิ้งไว้ข้างรั้วบ้านเศรษฐีผู้นั้นเถิด เมื่อตกลงกันอย่างนี้แล้ว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บรรดานกแร้งทั้งหลายก็ช่วยกันคาบเอาผ้าผ่อนท่อนสบาย ที่ชาวบ้านชาวเมืองเขานำมาขึ้นราวตากแดดไว้ แล้วบินไปทิ้งลงข้างบ้านเศรษฐีผู้นั้น ฝ่ายเศรษฐีไม่รู้ว่า ผ้าผ่อนอาภรณ์ต่างๆเป็นของผู้ใด ก็สั่งบ่าวไพร่ให้เก็บเอาไว้ต่างหากส่วนหนึ่ง มิให้ปะปนกับเสื้อผ้าของตน กาลละครั้งนั้น มหาชนชาวเมืองพาราณสีได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก จึงชวนกันไปร้องทุกข์ต่อพระราชาว่า ข้าแต่มหาราชผู้ทรงพระเจริญ บัดนี้ได้มีนกแร้งเป็นจำนวนมาก ไม่รู้ว่าแห่มาจากไหน ได้เที่ยวคาบเอาเสื้อผ้าอาภรณ์ที่พวกข้าพระองค์พากันตากแดดไว้ไปจนหมดสิ้น แทบจะไม่มีเหลือไว้นุ่งห่มแล้วพระเจ้าข้า พระเจ้าพาราณสีจึงมีพระบัญชา ให้เจ้าพนักงานในวังไปช่วยกัน จับนกแร้งมาถวายสักตัวหนึ่งก่อน เจ้าพนักงานก็พากันไปยังเขาคิชกูฏ พร้อมใจกันดักบ่วงและวางตะข่ายไว้ในที่ต่างๆซึ่งเป็นแหล่งอาหารของบรรดานก เผอิญวันนั้นพญาแร้งผู้มีความกตัญญู กำลังนำอาหารไปเลี้ยงดูบำรุงมารดาที่แก่เฒ่า พอบินไปยังแหล่งอาหารจึงติดบ่วงที่วางดักไว้ ถูกเจ้าพนักงานจับตัวไปถวายพระราชา ฝ่ายท่านเศรษฐีใจบุญเมื่อเห็นคนจับนกแร้งไปเช่นนั้น จึงรีบติดตามคนทั้งหลายไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพาราณสีด้วยณท้องพระโรงในพระราชวัง พระราชาได้ตรัสถามนกแร้งนั้นว่า นกแร้ง พวกเจ้าได้ชวนกันมาปล้นผ้าผ่อนของชาวเมืองไปเป็นความจริงหรือ พญาแร้งก็กราบทูลสารภาพตามความสัตย์ว่า จริงพระเจ้าข้า อันหนึ่ง สมัยอดีตกาลนานมาแล้ว มนุษย์และสัตว์สามารถพูดจาภาษาเดียวกันได้ แม้พระคัมภีร์ในลัทธิศาสนาอื่น ก็เคยกล่าวถึงเรื่องมนุษย์พูดคุยกับสัตว์ต่างๆยุคสมัยปัจจุบัน พระอริยสงฆ์หลายท่านก็เคยกำหนดจิตพูดจาสื่อสารกับสัตว์ต่างๆได้รู้เรื่อง รู้ภาษาของกันและกัน พอจะสรุปได้ว่า คนและสัตว์ในอดีตอันไกลโพ้นมีจิตอันสะอาดบริสุทธิ์ทำให้พูดคุยกันได้ พระราชาจึงตรัสถามอีกว่า พวกเจ้าปล้นเอาไปให้แก่ผู้ใด เอาไปให้แก่ท่านเศรษฐี เพราะท่านเศรษฐีเคยมีบุญคุณ ได้ก่อไฟให้บรรดานกแร้งผิง เมื่อคราวเกิดพายุฝนครั้งใหญ่ที่ผ่านมานั้น พระราชาทรงพอพระทัยในคำตอบ แต่ยังทรงเกิดความสงสัย ตรัสถามขึ้นอีกว่า เขากล่าวกันว่า บรรดานกแร้งทั้งหลาย มองเห็นซากศพได้ในที่อันไกลตั้ง100 โยชน์ไม่ใช่หรือ แต่เหตุไฉนเจ้าจึงมาติดบ่วงที่เราให้คนไปดักไว้ได้ แร้งจึงกราบทูลตามความเป็นจริงว่า ความพินาศจะมีมาในเวลาใด ชีวิตจะสิ้นไปในเวลาใด ไม่มีผู้ใดจะรู้ล่วงหน้าได้ เมื่อถึงเวลาเช่นนั้น แร้งย่อมไม่แลเห็นเครื่องดัก ถึงแม้ว่าจะต้องมาติดข่ายหรือบ่วงที่ดักไว้ก็หารู้ไม่พระเจ้าข้า จากนั้นพระราชา ได้หันไปตรัสถามท่านเศรษฐีซึ่งติดตามมาอยู่ในท้องพระโรงด้วย แร้งทั้งหลายได้นำผ้าผ่อนของชาวเมืองไปให้ท่านจริงหรือ จริงพระเจ้าข้า แต่ข้าพระองค์มิได้เก็บไว้เป็นของส่วนตัว ได้แยกเก็บไว้เป็นของส่วนหนึ่งต่างหาก เพื่อจะได้หาทางส่งคืนแก่ผู้เป็นเจ้าของในภายหลัง ข้าแต่พระราชาผู้เจริญขอให้พระองค์ทรงปล่อยนกแร้งตัวนี้ไปเถิด พระราชาก็ทรงอนุโลมให้ปล่อยพญาแร้งไปตามคำขอร้องของเศรษฐี หลังจากนั้นท่านเศรษฐีก็ให้บ่าวไพร่ นำเสื้อผ้าอาภรณ์ไปคืนแก่ชาวบ้านชาวเมืองจนหมดสิ้น ครั้นพระบรมศาสดาทรงตรัสเล่าจบลงแล้ว จึงทรงประกาศอริยสัจว่า ทุกข์ การยึดมั่นในขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เอาไว้ สมุทัย ความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปได้ดังที่ใจคิดเป็นสิ่งที่ควรละ นิโรธ พระนิพพาน สภาพที่ดับความอยาก หมดการยึดถือโดยสิ้นเชิง เป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง มรรค คือศีล สมาธิ ปัญญา เป็นสิ่งที่ควรเจริญให้เกิดให้มีโดยบริบูรณ์ เมื่อทรงแสดงอริยสัจสี่จบลงแล้ว ภิกษุผู้บิณฑบาตไปเลี้ยงดูบิดามารดารูปนั้น ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล จากนั้น พระบรมศาสดาก็ทรงเฉลยว่า พระเจ้าพาราณสีในครั้งนั้น ได้กลับมาเกิดเป็นพระอานนท์ในครั้งนี้ ฝ่ายเศรษฐีได้กลับมาเกิดเป็นพระสารีบุตร ส่วนพญาแร้งผู้เลี้ยงดูบำรุงมารดา ได้กลับมาเกิดเป็นเราตถาคตในบัดนี้ ชาดกอันหมายถึงเรื่องจริงในอดีตชาติของพระบรมศาสดาจบลง สาธุชนลองย้อนตรวจดูตัวเอง ว่าอันตัวเรานั้น มีความกตัญญูกตเวที เลี้ยงดูบำรุงบิดามารดาบ้างแล้วหรือยัง ถ้ายังโปรดอย่ารอให้เนิ่นช้าออกไป เพราะพวกท่านอยู่กับเราได้อีกไม่นานแล้ว อย่ารอให้สำนึกได้ต่อเมื่อสายเกินแก้ เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต